สวัสดีครับผม Tle Fantasy นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Sausage Man อีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้ผมจะมาสอนในการเติม Season Pass นั่นเองนะครับแล้วก็หาชุดพวกอะไรต่างๆด้วยนะครับก็มีคนสงสัยนะว่ามันหายังไงนะครับโอเคผมก็ได้ไปเติมมาแล้วนะครับทั้งหมดสามร้อย candy นะครับผมก็ได้ไปเติมเป็น Season Pass มานะครับนี่ข้างล่างนะ ก็ใครจะเติมก็สามารถเติมได้นะครับแล้วก็ เออเดี๋ยวผมขอพูด ถึงเรื่องชุดก่อนเลยนะครับว่าชุดมันหายังไงนะครับชุดเนี่ยก็จะหาตามกล่องเออกล่องต่างๆนี่นะครับนี่ที่มันแจกฟรีก็มีนะครับผมก็ไม่แนะนำให้เติมนะครับเพราะว่ามัน ยังไงเนี่ย ถ้าเติมก็ได้ของเยอะเหมือนกันนะครับดู เออถ้าใครจะเติมก็สามารถเติมกันได้นะครับผมก็ได้เติมไปแล้วนะโอ้โคตรเยอะเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอกดรับก่อนนะครับโอเคนี่ผมก็ได้ของเติมมาทั้งหมด เยอะเลยนะครับเออ แต่ใครที่จะ ไม่ไม่เติมก็ได้นะผมว่า เพราะว่าของมันก็เยอะ พอสมควรเลยนะครับค่าใครที่ไม่เติมเนี่ยดูดิ กล่องฟรีก็มีของพวกนี้เหมือนกันนะครับ ดูดูดู นี่นะครับ นี่เห็นไหมทุกคนของเติมมีของที่ไม่เติมก็มีเหมือนกันนะครับพวกที่ ที่มันอยู่ในของเติมอ่ะ เออผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันว่า นี่นะครับสมมุติใครที่ไม่เติมนะครับผมก็ให้แนะนำให้ไปเล่นเก็บแรงเอานะครับมันจะมีกล่อง กล่องที่ เราจะได้ตามแรงนะเนี่ยกล่องพวกนี้ก็ได้เท่าๆกันกับคนที่เติมเลยนะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้ว่าจะเติมก็ได้นะไม่เติมก็ได้ ก็แล้วแต่ทุกคนเลยครับก็สำหรับใครที่จะเติม Season Pass นะครับก็ให้เข้าไปที่สิทธิพิเศษข้างบนนี่นะ แต่ผมได้เติมไปแล้วนะครับนี่ ก็จะได้ชื่อแล้วก็มงกุฎนะครับ เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผมจะสอนเติมแล้วกันนะนี่นะครับก็ให้เข้าไปที่ข้างบนนี้นะครับ เป็นรูปโทเค็นเล็กๆเนี่ย พอเข้ามาเสร็จนะครับมันจะมีปุ่มให้กดอยู่ข้างล่างใต้ตัวละครอันนี้นะแล้วก็กดแล้วก็เติมไปเลยนะครับ นี่ก็จะได้ชุดพวกนี้เอาไปแอค ก่อนเริ่มเกมนะครับเออนี่นะ สำหรับพวกท่าพวกชุดจะอยู่ในกล่องหมดเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดูกล่องธรรมดาก็มีเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหม ชุดพวกอะไรเงี้ยบางคนถามว่าผมทรงผมเนี่ยเอามาจากไหนผมก็ ผมก็สุ่มเอาในกล่องหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในกล่องนี้นะกล่องสีม่วงนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นทรงผมต่างๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาสุ่มกันได้นะ นี่นะ ทรงผมขาวนะครับใครอยากได้ก็ลองมาสุ่มดูนะครับเป็นผมที่เท่เลยนะครับเออ อาวุธทุกอย่างอยู่ในกล่องนะครับผมย้ำไว้นะครับก็เออสามารถมาสุ่มกันได้นะครับ โอเคนะครับทุกคนส่วนชุดที่เป็นเซตเนี่ยนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ดูนะครับสำหรับใครที่อยากได้ชุดพวกเซตนี้นะครับ ก็สามารถซื้อใน season pass ได้นะครับ หรือว่าจะซื้อในร้านค้าก็ได้นะครับ ดู นี่นะครับ ร้านค้าผมก็เคยสุ่มได้ไปชุดหนึ่งนะครับ นี่เป็นชุดเซตเหมือนกันนะครับ ก็มีหลายชุดเลยนะ ก็สามารถไปสุ่มกันได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ มีคนบอกว่าชุบเพื่อนยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ถ้าอยู่ในเกมใช่ไหมเพื่อนล้มแล้วอ่ะ ทุกคนต้องกดตัวนี้นะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆนะ นี่นะครับ จะเป็นปุ่มนี้นะครับ เพราะว่าตอนเพื่อนล้มเนี่ย เราสามารถอุ้มเพื่อนก็ได้ หรือว่าจะชุบเพื่อนก็ได้ ปุ่มบนคือชุบนะ ปุ่มล่างคืออุ้มนะ โอเค ก็มีแค่นี้แหละครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ไปเจอกันคลิปหน้าครับ